คอร์สเรียนโซลาร์เซลล์สุดพรีเมียมที่จะพาคุณก้าวเป็นผู้เชี่ยวชาญงานระบบโซลาร์เซลล์
ตอนนี้กำลังทำงานอยู่ที่แพไดอาน่า
ชื่อปอนนะครับทำธุรกิจก่อสร้างอยู่ครับ
ผมแบงค์สุรินทร์นะครับทำงานอยู่ที่บริษัทจุนไหมไทย
อาชีพวิศวกรครับรับเหมาก่อสร้างบริษัทรับเหมาก่อสร้างครับ
เป็นพนักงานบริษัทเอกชนอยู่ปทุมธานีครับผม
ขอแค่มีความสนใจไม่ว่าใครก็เรียนได้ เราคัดสรรเนื้อหาเป็นอย่างดี มีสอนตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงขั้นตอนเจาะลึกแบบ advance โดยเริ่มต้นทางเราจะสอนให้คุณรู้จักกับอุปกรณ์ทุกชนิด สอนออกแบบระบบผ่านทางโปรแกรม PVsyst สอนถอดแบบประมาณราคาเพื่อหาจุดคุ้มทุนของการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ เรียนรู้ทำความเข้าใจกฎหมายที่เกี่ยวข้อง และจากนั้นเราจะพาคุณออกไปลองติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์รวมไปถึงเรียนรู้การตั้งค่าเซตระบบอินเวอร์เตอร์และเนื้อหาสุดพิเศษกับ EV Charger ที่สำคัญเข้ามาเรียนกับเรา นอกจากจะได้รับความรู้แบบเจาะลึกแล้ว คุณยังจะได้แลกเปลี่ยน connection กับเพื่อนร่วมรุ่นที่มีความหลากหลายทางอาชีพอีกด้วย
คุ้มมากเลยครับ
คุ้มตั้งแต่ค่าที่พักแล้วค่ะ
คุ้มครับผมเรื่องของความรู้ครับ
คุ้มครับแล้วก็ได้ connection แล้วก็เพื่อนร่วมอบรมใหม่ๆเพิ่มขึ้นครับ
โอ้ผมมองว่าแค่ความรู้ที่ได้ก็ถือว่าคุ้มแล้วครับ
คุ้มค่าคุ้มราคาครับทั้งสถานที่พักนะครับอาหารแล้วก็เพื่อนๆนะครับ
หากว่าใครสนใจคอร์สเรียนอบรมโซลาร์เซลล์ที่ให้มากกว่าความรู้ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ